อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ ขออภัยไม่สามารถติดต่อบริการ Netflix ได้โปรดลองอีกครั้งในภายหลัง หากปัญหายังเกิดขึ้นโปรดติดต่อที่เว็บไซต์ Netflix อ้าวละสิ แล้วทำยังไงล่ะครับเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife นะครับ วันนี้นะครับก็มาอีกเช่นเคยนะครับ เรามีเทคนิคการลงนะครับ ตัวโปรแกรมดูหนังที่ทุกคนใช้งานกันอยู่แน่นอนก็คือ Netflix นั่นเองนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมี วิธีลงนะครับ ก็เป็นไฟล์ที่เพื่อนๆนั้นน่าจะลงกันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Netflix ที่เป็นตัว HD นะครับ อ่าโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับไปที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ข้างบนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ bit dot ly นะครับ slash นะครับ Netflix เอช ดี อาร์ อย่างนี้เลยนะครับ พิมพ์ enter ไปเลย กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ลง GMS แล้วนะครับ ผมมาสาธิตให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ออกเลยนะครับ ไปที่ แอปไฟล์นะครับ กดที่ประเภทด้านล่างนะครับ แล้วก็มาที่พื้นที่ภายในนะครับ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดในเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ติดตั้งเลยนะครับ เรียบร้อยกดเปิดครับ อันนี้มันจะบอกว่าอัปเดตหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องอัปเดตเลยนะครับ กดยกเลิกไปนะครับ มันก็จะเข้าสู่ตัวโปรแกรมได้นะครับ คราวนี้นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นะครับแท็บเล็ตเครื่องนี้เป็นเวอร์ชันไหน เป็น สิบจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูนะครับ ว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินเข้าไปดูนะครับ อ่าพอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ล็อกอินได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ ขออภัยไม่สามารถติดต่อบริการ Netflix ได้โปรดลองอีกครั้งในภายหลัง หากปัญหายังเกิดขึ้นโปรดติดต่อที่เว็บไซต์ Netflix อ้าวละสิ แล้วทำยังไงล่ะครับเนี่ย นี่เป็นเครื่องที่ลง GMS แล้วนะครับ สำหรับเครื่องที่ยังไม่ลง GMS นั้นไม่มีปัญหาครับ สามารถลงและเล่นได้ตามปกตินะครับ คราวนี้เราจะแก้ปัญหายังไงครับ สำหรับเครื่องที่ลง GMS แล้วแล้วขึ้นข้อความแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ กดโอเคไปก่อน คราวนี้ครับ ง่ายๆเลยคือเราต้องไปอัปเดตเครื่องนะครับ อัปเดตเครื่องให้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นอตอนนี้มันเป็น นะฮะหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดู step ต่อไปคือหนึ่งแปดสองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับมาต่อกันเลยครับตอนนี้ก็สามารถอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหม โอเคตอนนี้เป็น เวอร์ชัน เท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งแปดสองนะครับ อ่าเรามาเข้า Netflix กัน ตะกี้ก็ค้างล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต้องการแจ้งเตือนไหมอ่าไม่ละกัน โอเค อ่ะลองเข้านะครับเรื่องเดิมดู กดเลย เป็นยังไง นั่นแน่มาแล้วนะครับ ดูได้นะครับ
อ่าโอเคเงินเข้าแล้ว
เงินเข้าแล้วนะครับไม่ใช่นะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็น เอช ดี อาร์ ที่เขาแก้ไขมานะครับสามารถดูแบบ เอช ดี ได้ นะครับ ลองมาลอง test ตัวนี้ดีกว่า ดูว่ามัน วิ่งแบบ เอช ดี จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ผม test ไว้แล้ว นะนี่วิ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบนะครับ โอเค ก็ได้ เอช ดี จริงๆนะครับ เอาก่อน ปวดหัวนะครับเสียง โอเคครับก็โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับโหลดไฟล์ไปลงได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูแบบชัดๆหน่อยนะครับก็ต้องอัปเดตเครื่องให้เป็นเวอร์ชันนี้หน่อยนะครับ ส่วนเวอร์ชันสิบเอ็ดผมก็ลองแล้วครับก็ ลงใช้ได้นะครับ อยากจะบอกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับอันนี้มันเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่ ดูให้นะครับ เกี่ยวกับ นี่ สี่จุดหนึ่งหกจุดสาม นะครับ ซึ่งเก่ามากๆนะครับการใช้งานการ ย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน ไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับตัวใหม่ๆนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับใครอยากดูชัดก็ต้อง แลกมาซึ่งความ ล้าหลังนะครับอ่าแต่ก็โอเคครับถ้าเราคิดว่าเราดูแล้วตั้งเครื่องไว้ไม่ได้มานั่งจับอะไร มันก็คุ้มค่าอยู่นะครับชัดเจนอยู่เยี่ยมมากๆนะครับสวยงามมากเนาะ ชอบมากอ่า แค่นี้นะครับใครๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปโหลดกันได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ